แบบ เหมือนเหมือนเหมือนไม่ใช่เสียงผู้หญิงเหรอวะ
มึงคือไอ้เหี้ยแบบเสียงมันเหี้ยมากชิน ไอ้เหี้ยเสียงโคตรเหี้ย
กูใช้นี่มามัน มันมีระบบอันนึงมันมันมันสามารถแปลงได้อะ
มัน
ลองใช้นี้ดีวะ อ่ะเป็นไงบ้างเสียงกูตอนเนี้ย
มึงอย่า ไอ้เหี้ยเสียงเสียงมันไอ้ไอ้เหี้ยหนูที่มันร้องเพลงอะไอ้ชื่ออะไรวะ
เสียงเสียงอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไอ้
เสียง
ไอ้เหี้ยแฮมสเตอร์ไอ้ไอ้กระรอกก็ร้องเพลงอะนะ ไอ้เหี้ยเสียงเหมือนเป๊ะเลย
เฮ้ยเฮ้ยเออกูใช้ กูใช้เสียงนี้ดีกว่านะ เด็กเท่ของเล่นใหม่ไอ้สัส มึงไปไหนไอ้เหี้ยขึ้นรถ มึงจะมึงจะเลิกขำได้ยัง
ไม่ไหว จิน
ตายตายกูว่าตาย
มึง มึงเลิกใจเถอะ มึงเลิกใจเถอะกูขอร้อง
กูว่าตายไอ้เหี้ย
มึงเลิกใจ เถอะเหี้ยกลับมาเสียงเดิมกูขอ
ทำไม อันนี้แหละ
ไอ้สัส กูไม่มีอารมณ์เลย
เอาไอ้เหี้ยดิ
กูไม่มีอารมณ์เลย
สภาพ
ไอ้สัส กูไม่มีอารมณ์เล่นเลย
ไอ้ เกิดเหี้ยอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ย
ขึ้นรถ
มึงใจ มึงกลับมาใช้อันเดิมมาชินโง่แล้วมึงกลับมาใช้เสียงปกติเหอะ
ทำไม กูใช้เสียงนี้แหละ
เสียง
น่ารักดีออก
แอปมันไม่สมบูรณ์เสือแอปมันไม่สมบูรณ์มันเหรอ
แอลวินนี่ กูต้องการไง ไม่รู้จักเหรอแอลวิน
เออไม่รู้จัก โอ้เอาเดือดรถ
เดี๋ยวเอ้าเพื่อนเล่นเป็นไร ไอ้เหี้ยกูดิเหี้ยเจ๋งไม่ตายที่หายเขาได้ไม่รู้ว่ากูเป็นผู้ชายผู้หญิงเลย
เออมันเจ๋งไอ้สัตว์แต่คนที่รู้ไม่หาชิบหายเลย
ฮะคนดูมีด้วยเหรอนี่ยังบอกนั่นมันไลฟ์อยู่อะ
ยังยังกูยังไม่ได้อะไร
โอ้ย กูคว้าระเบิดใส่แล้วถ้ามึงไลฟ์ตอนเนี้ย
แต่กระปุกแดงๆก็กดไปเลยนะ
หายช่องกู เดี๋ยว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 ช่องกูป่นปี้หมดให้ให้ให้เดี๋ยวให้ ไม่ตลกให้ค่ะ
ก็ไม่มี
ระเบิดสักลูกไหม
ไม่เป็นไร
แป๊บนึงกูลองอีกเสียงนึงวะ
อันนี้ อ่ะเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
เอออันเนี้ยโอเคอยู่คล้ายๆเสียงมึงแต่แปลกหน่อยตรงที่มันเหมือนเหมือนไมค์เหมือนไมค์เสีย
มันไอ้นี่ไงมันเป็นเสียงเด็กเว้ยอ่ะ
กลับไปอันนี้แหละ
มา
อันนี้แหละกูว่ากูชอบสุดเลย
อย่าเลยชินไอ้
อย่าหาทำเลย
มัน มันไม่ใช่มึงไอ้เหี้ยเสียงกับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่ เสียงกับหน้าตามึงไม่เข้ากันเลย
เฮ้ย
ไอ้สัส
ทำไมล่ะไอ้ที่ออกจะหล่อ
ไม่ มึง มึง ไม่มึงนึกสภาพแล้วว่าคนที่เขาเคยเห็นหน้ามึงอะเคยได้ยินเสียงมึงอะพอมาเจออย่างเงี้ย คือแบบไอ้เหี้ยมันเหมือนมันเหมือนเหี้ยอะไรสักอย่างอะ มันมัน
มันเหมือนเชี่ยอะไรทุกอย่างแล้วมันคือเชี่ยอะไรล่ะ
มันมันเหมือนมึงเอาเนยถั่วไปราดสับปะรดอะแล้วแดกอะเออมันมันคืออย่างนั้นเลยเว้ย มันเหี้ยเลย
เนยถั่วราดสับปะรด ทำไมวะเนี่ย
มันเหี้ยไปเลย
แค่เนยถั่วไม่ใช่เหรอวะ
มึงยังไม่เคยแดกสินะ มันเหี้ยเลยเพื่อน
อืมถ้ากูไม่เคยเลย
มันเหี้ยไปเลยอะแบบ
เออน่ะไอ้เหี้ยเอาละเท่
มันไม่เท่ เอ้ยกูหา เผลอๆกูไปปิดไมค์ไปขำก่อนด้วยซ้ำเนี่ย
เออนะมึงทำใจไปสักพักไอ้เหี้ยกูจะไปแกล้งพี่ก๊อฟ
ไอ้สัส
กูจะไปแกล้งพี่ก๊อฟ
มึงจะไปแก้เขาเลย
เอ๊ะถ้าเกิดกูลองใช้เสียงนี้ดูวะ
เสียงไหนอีก
อ่ะเป็นไงบ้าง
เออไอ้เหี้ยหนักกว่าเดิมอีก คือมันก็เสียงมึงแหละแต่
มัน
พิลึกพิลึกว่ะ
มันแปลงไอ้เนี่ยมันแปลงเสียงกู กูอย่างชอบเลยของเล่นใหม่
สัสเอ้ย
แล้วกูปิดยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้ เปิดยังไงล่ะ
อ้าวคิด งั้นมึงก็คงต้องทนฟังแบบนี้ไปก่อนละกัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยิงจริงนะเนี่ยเนี้ย
กูเกลียดมาด้วยอะไรเงี้ย มึงก็คงต้องทนฟังแบบนี้ไปก่อนอะไรเงี้ยทำใจเถอะปิดไม่เป็น
ไอ้ไอ้สัสมันมึง
ระบบไม่สมบูรณ์
มึงหาปุ่มปิดให้ไวไอ้เพื่อนเหี้ย
มาให้ ถ้ากูปิดแล้วกูจะเล่นยังไงเลย
หาปุ่มปิดให้ไวไอ้เพื่อนเหี้ย
เนี่ยกูดิ
กูไม่ไหวแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย
กูไม่ไหว
เฮ้ย
กูไม่ไหว
มึงจะไปฆ่าตัวตายแถวนี้ไม่ได้ได้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้หมา มึงจะมาฆ่าตัวตายแถวนี้ไม่ได้นะเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เพื่อนชั่วไอ้สัตว์
กูไม่ได้อยู่มึงก็เล่นเหี้ยอะไร
กูไม่ได้ผิดไอ้เหี้ยโปรแกรมมันมาอย่างนี้
มึง
โปรแกรมมันมาแบบนี้
ไอ้เหี้ยเสียงอย่างเหี้ยเลย กูตายละ